รัศมีเจ้าสาวจับเลยตอนนี้เป็นไงบ้างใกล้จะถึงงานวันแล้ว
ค่ะก็ใกล้แล้วตอนนี้ก็เริ่มตื่นเต้นแล้วค่ะเพราะว่าเอ่อหลายๆอย่างที่ที่เอ่อต้องเตรียมสำหรับงานก็เริ่มที่จะลงตัวค่ะ
ความพร้อมตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็จริงๆน่าจะประมาณเจ็ดสิบ ค่ะ ก็เหลืออีกนิดเดียวแล้วค่ะ
แจกการ์ดยังคะ
แจกการ์ดแจกการ์ดเกือบหมดแล้วค่ะใช่ค่ะแจกการ์ดเกือบหมดแล้ว
แล้ว แล้วอ่ะแต่งแล้วอ่ะมีเตรียมฮันนีมูนที่ไหนบ้างครับ
จริงๆยังยังจะคงยังไม่ได้ฮันนีมูนค่ะเพราะพี่ชายกำลังเตรียมเอ่อกำกับละคร ค่ะก็คิดว่าอาจจะปีหน้าคิดว่านะคะถ้ามีเวลา คงยังไม่ได้ไปทันทีค่ะ
ตอนไปแจกการ์ดในวันเราค่อนข้างจะชนกับคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีไหมแบบไปแจกก็แบบเฮ้ยเขาแบบลังเลอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยจะมาได้หรือเปล่า
ก็ส่วนมากก็เขาก็จริงๆอยากจะวิ่งอยากจะวิ่งให้นะคะว่าจริงๆแล้ววันที่สี่เนี่ยเป็นวันมั่นของกี้แล้วก็วันที่สี่ก็ค่อนข้างชนกับหลายคนชนของแอฟด้วยก็ผู้ใหญ่ที่นับถือหลายๆท่านก็บางคนถ้าถ้าถ้าสามารถวิ่งได้ก็อาจจะวิ่งให้ค่ะ แต่จริงๆก็ไม่อยากรบกวนจริงๆแล้วก็ให้สบายๆดีกว่าค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะใกล้จะถึง
ก็ตื่นเต้นกัน <laughs> ก็ตื่นเต้นค่ะก็เอ่อพอทุกอย่างมาเริ่มลงตัวเราก็เริ่มหายกังวลไปทีละนิดทีละนิดตอนนี้ก็เหลือแต่ความตื่นเต้นแล้ว
ตัวพี่ชัยเองอะคะมีบ่นให้พี่วิกกี้ฟังไหมว่าเอ้ยตื่นเต้นจังเลยใกล้ถึงวันของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็พูดค่ะว่าตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็เขาก็เริ่มแบบปกติเขาจะเป็นคนที่ให้กี้แบบจัดการทุกอย่างเขาก็จะเริ่มถามว่าเอ๊ะแล้วอันนี้เสร็จหรือยังนี่เสร็จหรือยังคือกลายว่าเขาเริ่มกังวลด้วยอะไรเงี้ยว่าอะไรจะไม่เสร็จแต่จริงๆแล้วก็เกือบเสร็จทุกอย่างแล้วค่ะตอนนี้
วิกกี้ครับเราเราจะเออพร้อมที่จะมีน้องเลยไหมครับในงาน
ค่ะ เอ่อคงจะยังอะค่ะคงจะรออีกสักพักเพราะจริงๆแล้วก็ตั้งต่างคนต่างอยากทำงานอยู่ ก็คงจะขอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก่อน
ก็คือคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวรอสักพักก่อน
ก็รอรอสักพักค่ะก็รอรอเวลาที่เหมาะสม
ช่วงนี้ได้แบบเข้าคอร์สเจ้าสาวอะไรบ้างไหมเอ่ย
เชื่อไหมว่ายังเลยอะไม่มีเวลาแต่หลังจากวันนี้ค่ะกี้จะว่างแล้วจนถึงวันมั่นก็คือไม่ไม่ได้มีงานแล้วค่ะ
จะดูวิกกี้แบบ ผอมเพรียวลงนะครับ
ผอมลงผอมลงก็ทำงานด้วยค่ะแล้วอาจจะเครียด โหพี่จากงานแต่งมันเยอะนะ ถ้าใครยังไม่เคยเจอเนี่ยอาจจะไม่ทราบมันมันหลายอย่างมากๆก็ผสมผสานกันค่ะลดด้วยแล้วก็เครียดด้วยก็ <laughs> ผอมลง ใช่ค่ะ
มีกดดันบ้างไหมเอ่ยแบบว่ากลัวแบบงานจะออกมา
โอ้ยโทษค่ะ
อย่างเงี้ย
ก็จริงๆมีมีบ้างค่ะเพราะจริงๆแล้วกี้ก็เข้าใจว่ากี้กับพี่ชายก็เอ่อเป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นแขกที่มาในงานค่อนข้างเยอะก็คิดเหมือนกันจริงๆอยากให้ทุกคนมาแล้วก็ happy แล้วก็คิดว่างานเราโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารอร่อยอะไรเงี้ยก็ ก็เป็นห่วงเหมือนกันค่ะแต่ก็คิดว่าน่าจะโอเค
แล้วหลังจากแต่งงานนี้มีมีแผนที่จะแบบใช้เวลาอยู่ด้วยกันหรือว่ารับงานเลย
ก็จริงๆทำงานต่อเลยค่ะอย่างที่พูดไปเมื่อกี้คือพี่ชายจะกำกับเรื่องกำกับละครเลย
ตัวพี่เองก็เข้าใจใช่ไหมคะว่าพี่ชายเขา
อ๋อเข้าใจเข้าใจอยู่แล้วค่ะก็เรา support กันในเรื่องหน้าที่การงานอยู่แล้ว
และทีมงานแต่งอะครับที่คิดไว้ทีมงานแต่งเป็นยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆงานแต่งกี้มันไม่ได้แบบถึงกับเป็นธีมชัดเจนจริงๆแล้วก็เป็นอารมณ์คลาสสิก classic wedding มากกว่าก็คือดอกไม้สีขาวๆเป็นโรแมนติกแสงเทียนเยอะๆที่ชอบประมาณเนี้ยก็ happy แล้วใช่
แล้วชุดเจ้าสาวจะอลังการ
ไม่ไม่อลังก ก็เป็นแบบที่เหมาะกับกี้ละกันเป็นพูดแบบนี้ดีกว่าคืออลังการหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ากี้เป็นคนจริงไม่ได้ชอบอะไรที่เยอะมากไม่ได้แบบชอบโบลูกไม้อะไรเยอะคือชอบเรียบๆแต่ว่าก็อาจจะมีความยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวลองดู
ชุดแต่งงานกี่ชุดครับ
มีสี่ค่ะเพราะว่าวันมั่นกี้มีสองชุดแล้วก็วันที่ฉลองที่กรุงเทพวันที่สิบหกมีอีกสองชุด
แล้วของของพี่ชายมีกี่ชุดเลย
ผู้ชายมีแค่สอง <laughs> ผู้ชายจะง่ายกว่าเนอะ
ใช่อ่ะเราบนเวทีเราแบบจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับพี่ชายไหมเอ่ยคิดไว้หรือยัง
ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
แสดงว่ามี
ยังไม่ทราบ <laughs> กดดันถ้าถามกดดันนะเหมือนจะต้องมี
เกิดนั้น
เพื่อนเจ้าสาวเหรอครับผม
เพื่อนเจ้าสามีมีเจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคน
ใช่ก็ในนั้นก็จะมีเอ่อถ้าเพื่อนในวงการจะมีคุณศิริต้าเจนเซ่นหนึ่งในนั้นแล้วก็มีคุณหลิวมนัสวีแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นน้องที่มาจากอเมริกามีญาตินะคะแล้วก็เพื่อนนอกวงการ
ปกติเอ่อถ้าเกิดธีมงานไม่มีแต่ว่าธีมชุดเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยเป็นจะเป็นโทนสียังไงครับ
สีสี nude nude สีเบจอะค่ะเป็นคนชอบสีเบจก็เอ่อเป็นคนคิดแบบเองแล้วก็ให้เพื่อนเจ้าสาวใส่เหมือนกันเลยง่ายดี <laughs> ทุกคนใส่เหมือนกันเลย <laughs> ค่ะ